สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ Hello everybody Today ศรีสะเกษสร้างบ้าน Go to บ้านน้องอุ๋ง house แม่เบิงประโอนคณีกรุบกรุบครับเข้ามาแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สร้างกันนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทีมช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นี่ครับรถปูนก็มาส่งอีกแล้วครับ เมิดแล้วครับมือนั้นแป๊บเดียวก็จะหมดแล้ว ครับได้สองห้องครับ นี่ก็ ขยับเรื่องขยับมาข้างนอกครับ ก็อย่าให้ฝนฟ้าพึ่งมาเลยครับผมเพราะตอนนี้ก็ ฟ้าเปิดอยู่ครับ แดดออกดีดีครับ ท้องฟ้าสดใสสวยงามครับ ช่างเพิ่นมาฉาบข้างนอกแล้วครับเริ่มขยับมาข้างนอกแล้วครับ ด้านฝั่งติดกับบ้านบ้านเก่าของน้องอุ๋งอิงครับ ตอนนี้น้องก็ เข้าสู่โหมดการทำงานอีกครั้งหนึ่งครับ แถวแถวกรุงเทพนะครับและปริมณฑลครับ ก็ ให้เดินทางปลอดภัยตลอด ส่วนทางนี้เราก็ดำเนินการต่อครับผม นี่ครับ งานฉาบด้านนอกช่างก็เริ่มฉาบ อย่าให้ฝนตกมาครับวันนี้สาธุอย่าให้ฝนตกมาครับเพราะฝนตกมานี่คืองานเข้าเลยนะครับ ตกกับตกได้ยามกลางคืนครับให้ปูนแห้งสนิทก่อนนะครับ ตกมาก็ดีตรงที่ว่าจะทำให้ พี่น้องบ้านเฮา ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับมีข้าวกินครับมีน้ำขังครับข้าวเพิ่นก็ แถบๆนี้ก็เริ่มเขียวขจีครับ มีหญ้าขึ้นบ้างครับตามสเต็ปครับ ช่างมันก็ฉาบครับ ฉาบฉาบฉาบข้างนอกกันเข้าไปครับผม ด้านในเดี๋ยวเราจะไปวนดูสักครู่หนึ่งนะครับผมตอนนี้ขออยู่ข้างนอกก่อนสักครู่ครับ นี่ครับฉาบ ด้านฝั่ง บ้านตุ๊กตานี่นะครับ ช่างมันก็เริ่มฉาบครับ ฝนไม่ตกมาก็ยังชั่วนะครับฝนตกมา งานเข้าครับงานช้างเลยครับผม รถปูนก็ มาส่งครับ หลายแห้งครับยังไม่ถึง ครึ่งคันเลยปูนจะหมดอีกแล้ว ข้างนอกก็โม่ปูนครับผสมปูนครับ ส่งให้ช่าง ไปฉาบครับไปขึ้นปูนไว้ อันนี้น่าจะเป็นปูนจับเสียมครับอันนี้ปูนจับเสียมครับ น่าจะมีช่าง นี่มิสร้างอีกคนนึงครับ ทำหน้าที่จับเสียมรอเพื่อนครับผม ห้องนี้ก็เริ่มราดน้ำเอาไว้ครับ แย่งน้ำเอาไว้ครับให้ ผนังมันไม่ดูดน้ำครับทำให้ปูนไม่แห้งง่ายครับ ด้านบนครับเมื่อวานฉาบแล้วครับตอนนี้ก็ผิวก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม ว้าวครับคุณปู่สู้สู้ขนาดครับ สู้มาก ตัดปลายเข่าครับการตัดปลายเข่าก็คือตัดเพื่อ ให้เขาแตก แตกยอดใหม่ครับแล้วก็หญ้าก็จะโดนตัดไปด้วยครับหญ้าก็จะขึ้นช้ากว่าข้าวครับเขาจะขึ้นมาคุ้มหญ้าไว้ครับ รถส่งปูนมันก็ค่อยๆส่งให้ครับ ในห้องนี้ครับฉาบนะครับด้านด้านบนนะครับเป็นห้องนอนสองห้องครับห้องด้านหน้ากับห้องด้านหลังนะครับ แต่บ้านเย็นๆครับ ลมพัด ทะลุได้หมดครับ ตรงนี้ก็เย็นครับห้องนี้ก็เย็นครับหน้าต่าง ลมสามารถเข้าได้ ได้ตลอดครับ เข้าได้ ใส่ขวาและก็หลังครับด้านหน้าเป็นประตูนะครับนี่เขาบ่ได้ครับ แต่ว่านี่ครับลมสามารถผ่านจากทิศเหนือไปทิศใต้ได้ครับ บ้านเย็นมากครับ ตรงนี้สามารถส่องเห็น บ้านตุ๊กตาได้ครับ ด้านล่างครับอันนี้คือด้านล่างของบ้าน หลังคาแล้วก็สวยงามครับ สีเทาดำครับ สี dark gray ครับนี่สี dark gray ครับ เนี่ยห้องที่ฉาบไปแล้วครับก็จะเริ่มแห้งนะครับ ปูนก็จะเริ่มคายน้ำออกมาแล้วครับเริ่มแห้งครับ เริ่มแห้ง เริ่มขาวออกมาแล้วครับ เมื่อวานยังดำๆหมดเลยครับเป็นเทาดำๆมืดๆครับนี่เริ่มเริ่ม เริ่มเห็นครับ เห็นกระดำกระด่างนี่ครับเริ่มคายน้ำ ผนังเริ่มคายน้ำออกมาครับ ขึ้นปูนกับแผงนี้ก็น่าจะได้หมดครับวันนี้ครับแผงนี้ครับ ฝั่งติดบ้านเก่าครับ ฝั่งติดบ้านเก่าเริ่มขึ้นปูนครับ ขึ้นมาบนห้องตุ๊กตาครับก็จะเห็น วิวครับ ทุ่งนาเขียวๆครับแบบนี้เลยครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ช่างหน่อยครับผม สนใจสร้างบ้านโทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับท่านผู้ชม มาดูมุมนี้ครับ ช่างมาขึ้นปูนครับขึ้นปูนแปรไว้ครับช่วงนี้ รอให้มาแล้วก็แต่งเข้ารูปทรงครับ เริ่มเก็บทีละข้างครับแต่ว่าช่างก็ไม่ได้ เข้ามา เยอะครับ เพราะมันเสี่ยงมากครับเสี่ยงเสี่ยงกับการที่จะ ฝนตกใส่ครับข้างนอกนี่อันตรายมากครับค่อยๆทำไปครับแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วครับผมงานฉาบ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามเลยนะครับผม งานฉาบปูนก็ไปเรื่อยๆครับดำเนินการไปเรื่อยๆแล้วอีกหลายด้านอยู่ครับผมอีกหลายด้านอยู่ ในอีกด้านหลังอีกด้าน ส่วนสูงอีกครับในครัวแล้วก็ ด้านหน้าครับหลักๆ เดี๋ยวตอนแลงๆช่วงบ่ายๆจะมาอัพให้ดูทีนึงว่าตรงนี้เสร็จหรือยังครับต้องทำอะไรต่อหรือเปล่าครับ ช่วงนี้ครับรถตู้ก็ ไปแสดงที่กรุงเทพมหานครนะครับผม ทุกคนแล้วก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปครับ ช่างก็เหมือนกันครับต้องทำหน้าที่ของเราต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้ทีมสร้างครับก็สู้ๆกันไปครับผม ทำให้มันสนุกให้มีความสุขที่สุดก็พอครับ ทำเต็มฝีมือแล้วครับผม บ้านลาหน่อยครับ ก็เกินครึ่งมาน้อยหนึ่งนะครับงานครับ ไม่น่าเชื่อครับวันนั้นเองครับยังเลือกเบียดกันอยู่เลยครับ ตอนนี้เป็นรูปเป็นทรงเป็นร่างครับเริ่มสวยงามแล้วครับ อันนี้ด้านหลังนะครับผม เริ่มฉาบปูนด้านนี้นะครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ครับผม เป็นกำลังใจให้ทีมงานสร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ บ้านน้องใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้วครับ เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ เป็นกำลังใจให้บอสโจครับ ช่วงนี้แต่ละคนก็กระแสหนักคือกันครับ อันนี้ภาพด้านหลังครับ ใต้ต้นมะม่วงครับ มือแล้วก็แตกยอดครับ แตกดอกงามงามคลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอบพระคุณครับผม